หรือยังเนี่ย
ยัง
ทำไมไม่หลับ
พี่แคท
คือบ่หลับ
ขอบคุณดาวค่ะ ไม่
ไม่หลับ
ฮะ
เป็นอย่างคือบ่หลับ เขาถาม
ก็รอตัวเอง
ก็ตอบไปแล้ว รู้นิสัย หูนิสัยเขา
โอ้ตัวเองก็ถามเขาทำไม เขารู้อยู่ พี่อาบน้ำไหมนี่
พี่ว่าพี่จะไม่อาบ เพราะก็ตัวเองบอกว่าชอบเวลาพี่ไม่อาบน้ำชอบกลิ่นตัวพี่เวลาที่ไม่อาบน้ำ
เราบ่เคยมีความลับอีหยังเลยเด้
เอาตัวเองพูดเขาก็เอ้า ข่อยจริงใจกับแฟนคลับเนาะ ก็ต่างคนต่างเงียบอยู่ดีๆอรดีพูดขึ้นมาว่า พี่รู้ไหมว่าหนูชอบพี่เวลาพี่ไม่อาบน้ำ
โอ้
หาแว่นมาใส่ก่อนเด้อบ่เห็นหน้ามึงเจ้าเบิ่งใหญ่ให้มันแบบชัดเจนเลย
ป้าอย่าว่าบ่เห็นถอยใหญ่บักคัก เต็มกล่องอยู่ พุ่นน่ะ
ทำไมตัวเองพูดแบบนี้ แม่นเหรอเจ้าของไปเฮ็ดนั่นให้ฟูให้หยังเนาะ
ไม่จำงานเลยทุกคนหนูจำอะไรไม่ได้หรอกหนูเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้
จำ อุ้ย เป็นตาย้านแท้จำหยังบ่ได้เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเป็นคนจำยาก
จำแฟนตัวเองได้หรือเปล่าเอ้า
เป็นที่จำบ่ได้
เจ้าสิ จักแล้วห้ามแบบเจ้าได้ไปเมืองนอกร้องเพลง10 มื้อสิคืนแม่นเจ้าสิจำข้อยได้ติ
เฮ็ดจั่งใดฮะข่อยจื่อบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
จื้อบ่ได้ข้อยก็เสยแล้วจีบกันใหม่ติ
เบิ่ง
เจ้าจื้อบ่ได้ข้อยก็สิเริ่มจีบใหม่
เริ่มต้นใหม่ติ มือ
ก็อยากให้นวดเนาะ
นั่น มือ มือ
เอ้า ก็บอกให้นวดแล้วไม่บอกเห็นตัวเองบอกว่าอยากนวดคือหมานดาวแท้นี่ โอเคอยู่ที่นี่
ดาวสิ10,000หรอ เครื่องหนึ่งให้แอนอรีได้นั่น
จีบกันไหมเลยจ้าลูกบ้านชอบ
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยขอโทษลืมข่าว
มือ
วิชาคนได้ไปพักผ่อน
เดี๋ยว ทำอะไร
อืม
ไปส่งดาวให้ด้วย ตัวเอง
พูดเลยไปส่งดาวส่งดาวแล้วก็อย่าลืม
ว้าว เออดีตรง ตัวเองเนี่ย ต้องออกมาเขาก็จะออกพร้อมกันนั่นแหละเพราะเขาก็ใกล้ พี่แบงค์ขับไปไป
ที่ไหนยะโสเหรอ
เออ
เออก็ค่อยๆไป มันจะได้ไปแต่งหน้าที่นู่นก็ได้
อืมเพราะว่าพี่แบงค์แกขับเขาก็จะได้แบบ ไอ้นี่แบบแก นั่งเป็นเพื่อนแก
ขออยู่ทีมพลังตะโกน พลัง18บวก